ครับพี่เพชรครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับพี่อัปเดตผลการชั่งน้ำหนักไฟต์นี้เป็นไงบ้างครับพี่ครับ
ดีครับ ผ่านทุกอย่างครับ
รอบแรกผ่านเลยไหมครับพี่
ผ่านเลยครับ
ชั่งได้เท่าไหร่ครับพี่เพชรครับ
ร้อยสี่สี่จุดแปดครับ
อู้แสดงว่าไฟต์นี้นี่ค่อนข้างที่จะเตรียมตัวมาพอสมควรเลย
จริงๆก็เตรียมตัวมาค่อนข้างนานครับ ก็ลดน้ำหนักตลอดเวลาก็ก็โอเคครับ
ครับสีหน้าสดใสผ่านการชั่งน้ำหนัก
อันนี้ขออนุญาตมุกหน่อยครับ คุณได้วิ่งไหมวันนี้ ได้วิ่งไหมครับ
ไม่
ไฟไม่ได้วิ่งเลย
ไม่ไม่
ครับ
ไฟต์นี้นี่คุมรถมาประมาณกี่กิโลครับพี่เพชร
จริงๆน้ำหนักผมไฟนี้ไม่ไม่ได้เกินเยอะเกินอยู่โลสองโลโลเดียวอยู่ตลอดเวลาครับ
อืม
อาจจะด้วยการที่คุมน้ำหนักมาค่อนข้างนานมันก็เลยอยู่ตัวครับ
แฟนๆก็แอบเป็นห่วงนะพี่เพชรปีหนึ่งต่อยครั้งหนึ่งหยุดไปปีหนึ่งต่อยครั้งหนึ่งสภาพร่างกายเป็นไงบ้างพี่เพชรตรงนี้
จริงๆต้องบอกว่าผมมีการฟิตซ้อมแล้วก็มีการ test test ร่างกายตลอดเวลา ฉะนั้นเรื่องระบบการหายใจหรือว่าระบบเรื่องความคล่องตัวผมไม่ต้องห่วงครับ ยังเหมือนเดิมแน่นอนแต่ว่าต่อให้ไม่ไต่เป็นเป็นปีก็ก็ยังเหมือนเดิมครับ
คราวนี้การเจอกับยูกิโยซะเขาค่อนข้างจะอย่างที่เราเห็นนะเขาประกาศเมื่อสักครู่นะฮะเขาก็ประกาศด้วยซ้ำว่าเขาเขาจะน็อกคุณเอ่อตรงจุดนี้รู้สึกยังไงครับ
ก็ผมอาจจะเป็นรองนิดนึงครับ เรื่องของฝีปากนั่นเองครับ เป็นเป็นเป็นรองแค่เรื่องเดียวแหละครับ เรื่องฝีปากครับ อย่างอื่นไม่เป็นรองแน่นอนครับ
อย่างตอนที่เขาได้มีโอกาสไปร่วมลงนวมกับเพชรในช่วงผ่านมา เมื่อกี้ผมก็ได้มีโอกาสสอบถามเขาบอกว่าตอนลงนวมเนี่ยเขาอาจจะแบบเหมือนกับเป็นการซ้อมไม่ได้ปล่อยของอะไรเต็มที่ตรงเนี้ยพี่เพชรลงนวมเขาเป็นไงบ้างตอนนั้น
ก็เฉยๆนะครับก็ก็ปกติก็เขาก็เหมือนกับแรนดอมนักกีฬาที่มาซ้อมทั่วๆไปครับ แต่ถามว่าเก่งไหมก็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 เก่งครับ แต่ว่ายังไงผมก็เอ่อเอาอยู่แน่นอนครับ
แต่เท่าที่เราดูวันนั้นลงนวมกันตัวพี่เพชรจะใหญ่กว่าเขาเยอะมากเลย
เอ่ออาจจะช่วงตอนนั้นผมอาจจะปล่อยปล่อยน้ำหนักด้วยครับ มันก็อาจจะใหญ่กว่าหน่อยนึงครับ
อืม แล้ววันนี้ได้มีโอกาสเจอหน้าได้ได้เห็นรูปร่างเขาหรือยังพี่เพชรตอนนี้
ก็เห็นก็ปกติครับผมก็พยายามมองเขายิ้มเขานะแต่เขาพยายามหลบสายตาผมตลอดเลย
อ่าพยายามข่มเขาพยายามหลบ
เออใช่แต่จริงๆผมแค่แค่อยากเซฮายเหมือนคนเคยซ้อมด้วยกันเฉยๆไม่ได้มีหรอกเพราะว่าสมัยตอนเขามาซ้อมเขามาขอซ้อมกับผมนะครับผม
ครับ
อันนี้มันบ่งครับ
แทบ แทบจะแบบเซนเซด้วยซ้ำที่แบบมาขอคำแนะนำแบบมาขอถ่ายรูปด้วยมาขอซ้อมด้วยแบบดีมาก แต่พอแต่พอผมเจอหน้าผมก็อยากเออเซฮายเหมือนคนเคยซ้อมด้วยกันเขาก็แบบพยายามแบบหลบตาไม่คุยกับผมอะไรเงี้ย
เอ๊ะเอาจริงๆครับเพชรเองก็ก็ต่อยมามาแทบจะทั่วโลกแล้วนะเอออาอากับอากับกิริยาอย่างนี้จากจากคู่ต่อสู้เนี่ยที่คือไม่ไม่สบตาเรานี่เขาบ่งบอกอะไรครับ
ผมว่ากลัวผมมากกว่าไม่กล้าไม่กล้ามองหน้าผมมากกว่า
อืมเออรู้สึกว่าทางยูกินี่จะมีจะมีจุดเด่นเขานะคือ calf kick กันเนาะอันนี้ตรงนี้นี่เป็นไงครับ
อ่าจริงๆผมมองว่าเหมือนผมอายุสี่สิบแล้วเนาะแล้วก็ต่อยมวยมาสี่ร้อยครั้งแรกผมมองว่ากระดูกกระดูกมวยผมมาแข็งแน่นอน แล้วก็
อืม
อ่าเอาอยู่กันอยู่แน่นอนครับเพราะว่ากระดูกผมเนี่ยก็แข็งมากครับแบบไม่ใช่แข็งธรรมดา
อืม โป๊ก
แข็งแข็งมากกระดูกหน้าแข้งผมแข็งมากถ้าเกิดเขาก็ไม่น่าจะจะจะเตะผมอยู่หรอกครับ ใช่เพราะถ้าใครเตะผมอยู่นี่ก็ก็ไม่ธรรมดาละขนาดน้องโอเนี่ยไม่กล้าเตะขาผมเลย
อืม หึ
ใช่ครับเพราะทุกคนนี่แบบเวลาผมกันกันนะทุกคนกลัวหมดเพราะแบบกระดูกผมแข็งมากครับ
อืมนอกจากลูกเตะขาเขาแล้วแพทเองมองเห็นจุดเด่นอะไรในตัวเขาอีกครับ
ไม่เลยครับ ไม่เห็นเลยเลยครับ
อืม
ก็แค่อาจจะมีแค่หัวใจที่เขาหัวใจแบบนักสู้แค่นั้นเองเดี๋ยวขึ้นไปบนเวทีเรารู้ว่าแบบเขาจะสู้จริงๆไหมแค่นั้นเองครับ
อืม ย้อนกลับไปอีกทีครับเขาบอกเขาจะน็อกคุณแล้วคุณน่ะมีอะไรจะบอกเขา
เขาจะเอาอะไรมาน็อกผมซ้อมด้วยกันใครเอาชนะผมไม่ได้เลยเขาจะเอาอะไรมาน็อกผมครับ
อืม
คราวนี้เรื่องของอายุก็ประมาณสิบสิบสองปีเนี่ยตอนนี้คือไม่ได้มีผลอะไรเลย
อ๋อไม่ได้มีผลครับ
คุณคิดว่าคุณคิดว่าพูดถึงนะฮะตัวตัวเพชรเองคิดว่าถ้าสมมติผ่านยูกิได้แล้ว มันถึงเวลาอย่างที่เราจะเอาเข็มขัดที่เราไม่ได้เสียให้กับใครเนี่ยกลับคืนมา
จริงๆ ถ้าเกิดผ่านไฟนี้ไปได้ผมก็ก็อยากจะ call out ไปนะครับ ก็อยู่ที่ผู้ใหญ่จริงผู้ใหญ่จะมองมองยังไงมองเรื่องของมุมมองไงเพราะว่าจริงๆผู้ใหญ่อาจจะมองคนละมุมกับเราก็ได้ แต่ก็ยังมีความหวังแล้วก็หวังว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับขึ้นไปชิงแชมป์สักรอบนึงครับก่อนก่อนที่จะเลิกมวย
ถ้าผ่านไฟนี้แล้วเจอกับแฮกเกอร์ตี้เป็นไงครับ ความยากง่ายแฮกเกอร์ตี้
จริงๆแฮกเกอร์ตี้เก่งครับเก่งมากเนี่ยคนนี้เก่งจริงคือทั้งคล่องแคล่วว่องไวทั้งฟิตด้วยฝีมือดีด้วย คนนี้แฮกเกอร์ตี้คือน่ากลัวคือน่ากลัวเลยอะไรเงี้ย
เปรียบเทียบกับยูกิเป็นไงครับ
โอ้ยห่างห่างกันเยอะครับ
ฮะใช้คำว่าห่างโอเค
ถ้างั้นถ้าเกิดเรามองข้ามช็อตมาพี่เอกแบบเอ่ออย่างเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาบอสก็ได้มีการแบบเผยละคู่มวยอยู่ด้วยคู่หนึ่งอย่างรถถังกับพี่น้องโอแล้วเกิดพี่เพชรได้มีโอกาสสมมุตินะถ้าเกิดในโอกาสที่ไปต่อยญี่ปุ่นด้วยกันพร้อมไหมที่จะเจอกับทางไฮคาตี้ในในรายการใหญ่ที่ญี่ปุ่นในช่วงปลายปี
พร้อมครับพร้อมพร้อมแน่นอนครับ
อืม
ไม่ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมครับ
ก็เป็นร่วมรายการใหญ่ด้วยกันด้วย แล้วก็ถึงเวลาแล้ว เรื่องของอายุของพี่เพชรตอนนี้ย่างเข้า40 นี้คือยังไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆถูกไหมพี่เพชร
ใช่ครับ November ได้สี่สิบครับผม
อืม
เดือนพฤศจิกาสี่สิบครับ
หืม อืม
น่าจะฉลองวัย 40กะรัตพอดีเลยที่ญี่ปุ่น
น่าจะได้ต่อยฉลองวันเกิดเลย คิดว่าอย่างนี้นะ
แล้วตั้งเป้าประมาณที่กี่ปีของพี่เพชรที่บอกว่าน่าจะแบบเขาเรียกเกษียณอายุมวย
จริงจริงๆเรื่องงานชกมวยผมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันผมแค่รู้สึกว่าถ้าเกิดแบบยังยังซ้อมไหวอยู่ยังชกไหวก็อยากชกไปเรื่อยๆแบบนี้ครับแต่ถ้าเมื่อใดที่รู้สึกว่าซ้อมแล้วมันเจ็บซ้อมแล้วมันสู้เด็กๆเขาไม่ได้เงี้ยเพราะว่าด้วยความที่อายุใช่ไหมพอมากขึ้นมันก็จะเจ็บ จะเริ่มมีการบาดเจ็บเรื้อรังมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมถ้ารู้สึกว่าถ้ายังยังไม่ได้บาดเจ็บตรงไหนก็ก็อยากไปเรื่อยๆแต่ถ้ารู้สึกว่าเริ่มบาดเจ็บเริ่มอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องแบบเหมือนตามอายุครับก็ต้องอาจจะต้องยอมเนี่ยครับ
อืมเพชรครับ พูดถึงถ้าถ้าประเมินแล้วนะ
ครับ
ช่วงที่ชีพช่วงที่ชีวิตคุณน่ะหมายถึงชีวิตการชกมวยนะพีคที่สุดกับตอนนี้เป็นไงครับมันห่างกันเยอะไหมครับ
ไม่ห่างนะผมรู้สึกว่ามันผมยิ่งแก่ยิ่งเก่งขึ้นครับ
หึ
ยิ่งแก่ยิ่งแข็งแรงขึ้นแล้วก็ยิ่งแก่ก็ยิ่งเร็วขึ้น ยิ่งแก่ประสบการณ์ก็ยิ่งดีขึ้น
อืม
มีสติในการตัดสินใจได้ดีมากขึ้น แล้วก็มันนิ่งมากขึ้น
มันลงตัวแล้วมันกลมกล่อมขึ้น
รู้สึกว่าพอประสบการณ์มันมากขึ้นนะครับรู้สึกว่ามันมัน defend เกมได้มากขึ้น แล้วมันก็ใจเย็นมากขึ้นเวลาเวลาแก้ไขสถานการณ์อ่าอ่าอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ มันจะใจเย็นมากขึ้นนะครับเหมือนตอนวัยรุ่นก็อาจจะแบบเก่งแข็งแรง แต่ว่าก็อาจจะใจร้อนตัดสินใจได้ไม่ค่อยดีนะครับ
พี่ผมขออนุญาตย้อนกลับไปไฟท์อย่างที่แคล้วคลาดกันมา อย่างน้องนาบิวในรุ่น 145 พี่เพชรเห็นอะไรในตัวน้องเขาบ้างที่พัฒนาขึ้นมาอย่างล่าสุดที่ต่อยชนะธนสุปเล็ก
ก็เหมือนอย่างที่ทุกคนเห็นเลยคือเก่งมากแข็งแรง แข็งแรงครับ แข็งแรง แข็งแรงขึ้นเยอะมาก แข็งแรงแล้วก็เก่งมากครับ รูปร่างก็ดีครับ ก็คือต้องบอกว่า perfect หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ก็ถ้าเกิดเจอกันถ้าในโอกาสข้างหน้า มันก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะอยู่ในรุ่นเดียวกันแต่ก็ขอเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่ง
ใช่ครับผมใช่ครับผม ใช่ครับผม
มีโอกาสที่จะข้ามไปไหมบอกก่อนหน้านี้เราเคยไปสัมภาษณ์พี่โอเอ่อพี่เพชรนนท์ว่าพี่โอเนี่ยขอไปกติกามวยไทย แต่คราวนี้พี่โอเนี่ยไปร้อยสามห้าแล้วมันคนละกติกาแล้วพี่มันพี่ยังไงบ้างกับกติกา
จริงจริงจริงๆผมก็ มาต้องบอกว่าก็มาจากมวยไทยใช่ไหมครับคนไทยทุกคนก็มาเริ่มต้นจากมวยไทยไงมวยไทยในสายเลือดสายเลือดอยู่แล้วแหละนี่ผมก็ชอบมวยไทยแต่ด้วยความที่
อืม
ถ้าเกิดผมมาสวิตช์ไปสวิตช์มานะผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ผมจะมีโอกาสได้กลับมาชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่ง
อืม
ก็เลยอยากจะโฟกัสในการชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งก่อน ถ้าทำได้ไม่ดีหรือทำได้ไม่ได้จริงๆก็ก็ค่อยว่ากันแต่ถ้าเกิดผมมาสวิตช์กลับไปกลับมาเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ผมจะได้กลับมาชิงสักทีแบบนี้ครับก็เลยพยายามโฟกัสในเรื่องของการกลับมาให้ได้ขอโอกาสได้ชิงแชมป์ก่อน ส่วนได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อ่า เดี๋ยวท้ายๆเพชรผมอยากจะให้พี่เพชรเนี่ยในฐานะที่สนิทกับทั้งพี่โอ แล้วรายการที่ทางบอสนี่แจ้งมากับทางด้านรถถังเนี่ยมุมมองของพี่เพชรมองไงคู่นี้
โอ้ยตื่นเต้นครับน่าดูและน่าเชียร์ครับ รู้จะเชียร์เพราะว่าเมื่อคืนนี้อย่างรถถังก็โทรมาหาคุยเป็นชั่วโมง โทรมาแก้เกมให้ ก็คือต้องบอกผมก็สนิทสนิททั้งทั้งสองฝ่ายนะครับ
ครับครับ
ก็เป็นน้องสองฝ่ายแต่ว่า ส่วนตัวเฟนนี่ก็ต้องบอกว่าก็สนุกครับสนุกแล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่ารถถังก็หนักอย่างน้องโอก็ฝีมือก็หนักเหมือนกัน ด้วยน้ำหนักรุ่นนี้ด้วยน้องโอเนี่ยไม่เสียเปรียบตัวด้วยปกติน้องโอเจอตัวใหญ่ๆใช่ไหมครับไฟต์นี้เจอตัวเท่ากันน้องโอบอกอืมดีใจมากเลย ก็น่าก็น่าสนุกครับ
ถ้างั้นพรุ่งนี้เกมจบไงครับ
เกมจบกับผมยังไงผมก็มองว่าผมอะชนะแน่นอนครับ
ถึง
ชนะยังไงอีกเรื่องหนึ่งครับนั่นพอ ถ้ามีโอกาสปิดเกมได้ผมก็อยากจะปิดเกมครับ
อืมโอเค เราก็หวังนะครับเพราะเราก็อยากเห็นโบนัสเหมือนกัน
ครับ
ครับอะสุดท้ายนี้ฝากอะไรถึง FC นะครับ
ก็รบกวนนะครับฝาก FC แฟนมวย ONE Championship ทุกคนนะครับ แล้วก็คนไทยทุกคนก็อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้วันศุกร์ครับรบกวนฝากติดตามเชียร์ ONE ลุมพินีนะครับทั้งคนไทยทุกคนแล้วก็ตัวเองที่ชกกับยูกิโยซะนักชก K-1 ของญี่ปุ่นก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์ด้วยนะครับ เชียร์ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับพี่เพชรขอโชคดีครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอให้ได้โบนัสครับ ขอให้ได้โบนัส
สวัสดีครับยูกิครับพูดถึงผลการชั่งน้ำหนักวันนี้ให้พวกเราได้ให้ได้ฟัง
ก็ที่ชั่งน้ำหนักวันนี้นะคะเขาก็ตื่นเต้นแล้วก็เตรียมตัวมาดีเสมอ แล้วก็เขาก็ทำได้ทำทุกอย่างให้มันดีอย่างเงี้ยค่ะก็ผ่าน
ตอนนี้แล้วตั้งเป้ายังไงบ้างครับกับเกมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้
ก็ตอนนี้คิดอย่างเดียวค่ะว่าพรุ่งนี้จะต้องน็อกเพชรทนงให้ได้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเหมือนแบบเขาแสดงฝีมือให้เต็มที่เนี่ยก็เขาก็แน่ใจว่าเหมือนแบบจะชนะแน่นอนแล้วก็จะได้โบนัสด้วยค่ะ
คิดว่าอย่างครับว่าอาวุธที่จะใช้น็อกเพชรทนงมันคืออะไร
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้เอ่อคือยังไม่ได้กำหนดไว้ขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าที่แน่ใจก็คือแฟนๆทั้งสนามเนี่ยจะต้องได้เฮแน่นอนจะต้องมีการแบบช็อกแน่นอนค่ะ
กำลังจะบอกว่ามีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เมื่อกี้เขาบอกก็คือจะเดี๋ยวเซอร์ไพรส์
โอเค โอเค ถ้างั้นในมุมมองเขาครับ อะไรคือจุดแข็งของเพชรทนงครับ
ก็มองว่าจุดแข็งของเพชรทนงก็คือแบบมีร่างกายที่แข็งแรงค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ชกมวยได้ฉลาดค่ะ
หลังจากที่ช่วงหลังมาทางด้านยูกิเขาเคยได้มีโอกาสไปร่วมลงนวมซ้อมกับทางเพชรทนงณตอนนั้นอยากให้เล่าถึงบรรยากาศตอนนั้นที่ได้มีโอกาสไปร่วมซ้อมกับเพชรทนงเป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้นที่ซ้อมกับเพชรทนงอะค่ะ ตอนนั้นก็พอได้ซ้อมมาแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแบบวันหนึ่งอะจะต้องได้เจอกันแน่นอนก็เลยไม่ได้โชว์อะไรเยอะค่ะเอ่อแต่ว่าพอได้ซ้อมกับเขาอะอย่างหนึ่งก็คือรู้สึกว่าเขาเป็นมวยที่ฉลาดมากแล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นมวยฝีมือที่เก่งมากคนหนึ่งค่ะ
กับความฉลาดกับกับความเป็นมวยฝีมือของเพชรทนงนี่คิดว่ากับมวยสไตล์นี้ทรงนี้เป็นไงครับลำบากใจมากน้อยขนาดไหนครับ
ไม่ได้สร้างความกังวลอะไรค่ะ ไม่ว่าแบบเพชรทนงจะมาในรูปแบบไหนจะมาในรูปแบบมวยฝีมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขาเตรียมแผนเอาไว้หมดแล้วเพื่อที่จะน็อกเพชรทนงให้ได้ค่ะ
ในความมั่นใจของด้านยูกิทางพี่เพชรนินเอ่อทางพี่เพชรนงเขาก็บอกว่าทางยูกิมั่นใจมากจนเกินไปว่าจะสามารถชนะน็อกทางด้านเพชรทนงได้ ซึ่งพี่เพชรเองก็บอกว่าเขาก็จะเอาชนะน็อกตรงนี้เขาได้เหมือนกันเขามีความรู้สึกยังไงตรงนี้
อืม
うーん。まあ、明日。
เป็นยังไงก็เดี๋ยวรู้กันวันพรุ่งนี้ค่ะ อยากจะชกแล้วค่ะตอนนี้
งั้นขออนุญาตข้ามช็อตนิดนึงถ้าสมมติผ่านไปนี้ไม่ได้เนาะแฟนมวยก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังสูงว่าเขามีโอกาสที่จะได้ไปต่อยที่ญี่ปุ่นเป็นรายการใหญ่ในช่วงปลายปีพฤศจิกาแล้วก็มีโอกาสที่จะเจอทางด้านของแฮกเกอร์ตี้ถ้ามองข้ามช็อตไปเขาเขามีความคิดเห็นเกี่ยวเกี่ยวกับแฮกเกอร์ตี้ยังไงบ้างถ้าเกิดได้เจอกันในอนาคต
ก็มองว่าแฮกเกอร์ตี้อะค่ะ ก็คือเป็นมวยที่ครบเครื่องค่ะ เป็นมวยที่เก่งอยู่แล้วค่ะ
ไม่เกี่ยวกับตัวคุณโดยตรงนะครับ เราอยากจะได้ความเห็นจากคุณครับ ระหว่างทางด้านของโนยริกับซัวบอลเกมมันจะจบยังไงครับสำหรับความเห็นคุณ
มั่นใจว่าแบบว่าโนยเลียค่ะ จะต้องชนะน็อกซูเปอร์บอนแน่นอนค่ะ ก็วันพรุ่งนี้เนี่ยก็คือเขาอยู่ยิมเดียวกัน วันพรุ่งนี้เนี่ยคือเขาก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเจอแมตช์แรกก่อน พอเขาชนะมาได้เนี่ยก็เชื่อว่าจะเป็นการส่งกำลังใจดีๆอะค่ะ ให้กับโนยลีแน่นอนเพื่อไปเจอซูเปอร์บอนค่ะ
คุณหลัก
ขอบคุณครับ。